ผู้ที่เกิดในวันพุธครับการงานอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคบางอย่างบางประการนะครับทำให้เราต้องใช้ความสุขุมความรอบคอบคิดมากๆนิดนึงครับในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแก้ไขปัญหาอะไรที่มัน ฉับพลันปัญหาที่มันแบบฉุกละหุกนิดนึงครับเรื่องของการเงินนะครับยังมี การหมุนเงินที่เรื่อยๆสบายๆอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีรายจ่ายเยอะพอสมควรครับหรือว่าเสียเงินไปกับสิ่งที่จุกจิกปลีกย่อยหลายๆอย่างหลายๆประการด้วยกันครับเรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็มี เพื่อนคู่คิดเข้ามาครับหรือว่าคนที่ปรึกษาหารือในเชิงความรักหรือว่าคนสนิทได้ครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็เรื่อยๆสบายๆนะครับ